มาอีกโรงเรียนหนึ่งนะคะ คือเช้าวันนี้ที่หน้าโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยา2เนี่ยก็มีรายงานว่ากลุ่มผู้ปกครองของนักเรียนจำนวน 50 คน รวมถึงศิษย์เก่าแล้วก็นักเรียนปัจจุบันเนี่ยออกมารวมตัวชูป้ายข้อความประท้วงค่ะขับไล่ผอ.โรงเรียน หลังจากที่ผอ.ใช้อำนาจสั่งพักงานครูอัตราจ้างอย่างไม่เป็นธรรมจนทำให้ครูต้องขอลาออก คือผู้ปกครองของนักเรียนคนหนึ่งบอกว่าที่มารวมตัวกันเนี่ยเรามาช่วยกันไล่ผอ.โรงเรียนผอ.ทำร้ายจิตใจเด็กด้วยการไล่ครูอัตราจ้างที่เป็นครูที่ปรึกษาของเด็กชั้นม 2/12 เนื่องจากเมื่อ 18 ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นวันหยุดราชการทางผอ.ชื่อว่าประทีปชัยเมืองเนี่ยมีคำสั่งให้ครูอัตราจ้างเข้ามาแก้เกรดของศูนย์ รอคือแก้เกรดศูนย์เกรดรอเกรดมส.ให้กับเด็กๆแต่เนื่องจากก่อนหน้านี้ครูเนี่ยนัดหมอฟันไว้ ทางผอ.โรงเรียนจึงมีคำสั่งให้ครูท่านอื่นมาทำแทนเนื่องจากว่าไม่พอใจก็ทำให้ครูอัตราจ้างทำบันทึกถึงผอ.ว่าไม่สามารถกลับเข้าโรงเรียนได้แล้วก็ขอพูดคุยว่าจะกลับไปทำงานตามเดิมได้ไหมแต่ไม่มีการตอบรับแต่เนื่องจากครูอัตราจ้างเนี่ยเป็นลูกจ้างของเขต2เมื่อทางเขตรับเรื่องทางเขตก็ให้ครูอัตราจ้างกลับมาทำงานตามปกติ ผู้ปกครองก็เล่าว่าจากนั้นครูก็กลับมาทำงานผอ.ก็แจ้งว่าทำงานได้แต่ไม่ได้ให้หน้าที่อะไรมาสแกนหน้าแล้วอยู่เฉยๆห้ามคุยกับเด็กไม่ให้สอนทำให้ครูเกิดความกดดันว่าอ้าวแล้วฉันจะกลับมาทำงานเพื่ออะไรแล้วเด็กนักเรียนห้องนี้ก็ผูกพันกับครูอัตราจ้างอย่างมากเลยเขาบอกเหมือนกับพ่อลูกกันเลยจนกระทั่งเมื่อ 22 ธันวาคมที่ผ่านมาครูทนแรงกดดันไม่ไหวขอลาออกผู้ปกครองก็เสียใจว่าเอ๊ะทำไมครูถูกแกล้งแบบนี้ครูทุกคนถ้าเกิดข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันถึงกับต้องถูกไล่ออกกันแบบนี้ด้วยหรือนอกจากนี้ผอ.เนี่ยก็ยังมีพฤติกรรมใช้อารมณ์รุนแรงต่อว่าเด็กดูถูกอาชีพเด็กเช่นเด็กบอกว่าอยากขายของส้มตำผอ.ก็บอกว่าหน้าตาแบบนี้จะขายส้มตำได้เหรอและมีพฤติกรรมหลายอย่างที่ผู้ปกครองบอกว่าอดทนมานานแล้วจึงอยากให้ทางผอ.เนี่ยพิจารณาตัวเองด้วยการลาออกจะได้ไม่ต้องสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นไปฟังเสียงผู้ปกครองค่ะ
ครับแม่วันนี้มาทำอะไรกันบ้างครับผม
วันนี้เราอยากมา ช่วยกันขับไล่ผอ.นะคะที่ใช้อำนาจเกินขอบเขตนะคะ
อืม
ทำร้ายจิตใจของเด็กม.2/12 โดยการไล่ครูอัตราจ้างที่เป็นครูที่สอนเด็กนะคะเป็นครูที่ปรึกษาของเด็กๆออก
อืม
เนื่องจากว่าเมื่อวันที่ 18 นะคะเขาให้เด็กเขาผอ.เนี่ยเขามีคำสั่ง มาว่าให้ครูเนี่ยเข้ามาแก้ศูนย์รมส.ให้กับเด็กๆแต่ว่าคุณครูเนี่ยเขาได้นัดกับหมอฟันไว้ก่อนหน้านั้นแล้วก่อนหน้าที่จะมีคำสั่งออกมาเขาจึงได้ ให้คุณครูท่านอื่นเนี่ยมาทำหน้าที่แทนแล้วก็เขียน เหมือนกับ บันทึกข้อความไปถึงผอ.ว่าเขาไม่สามารถจะเข้ามาได้
อืมอืม
ครับจริงๆแล้ววันที่
ก็
18 นี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับ
อืม
ใช่เป็นวันอาทิตย์ด้วย
เป็นวันหยุดราชการ
อ่าโอเค
ใช่
แต่สั่งให้มาทำงานในวัน
เขา
เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่อ่าพี่ต่อ
หยุด
ก็เลยให้คุณครูท่านอื่นเข้ามาแทนเพราะคิดว่าเรื่องนี้มันไม่น่าจะมีอะไรเพราะเขาหมอฟันคนนี้เขานัดไว้ก่อนหน้าที่จะมีคำสั่งมาแล้วแล้วมันก็นัดยากไง
อืม อืม อืม
ทีนี้พอเขาไปกลับมาแล้วเนี่ยพอผอ.ทราบเขาก็ไม่พอใจแล้วเขาก็เลยทำเรื่อง
เลิกจ้าง
เลิกจ้างของครูคุณครูก็พยายามที่จะเข้าไปขอคุยด้วยว่า ขอให้เปลี่ยนเป็นส่งตัวกลับได้ไหมเพราะคุณครูเนี่ยเหมือนเป็นลูกจ้างของเขต2อะค่ะ
อืม
แต่เขาก็ไม่ยอมเปลี่ยนคำสั่งเขาไม่ยอมพอเขาไม่ยอมเปลี่ยนคำสั่งเนี่ยแล้วเขาก็ไม่ให้คุณครูเข้าพบ ทั้งเขตรับเรื่องแล้วก็บอกว่า ยังระงับเรื่องการเลิกจ้างเขาก็ยังให้ครูมาทำงานปกติ
อืม
ทีนี้ครูมาทำงานเนี่ยผอ.ก็บอกว่ามาได้แต่ว่าไม่ให้ทำหน้าที่อะไรเลยให้มานั่งให้มาสแกนหน้าแล้วนั่งอยู่เฉยๆแม้แต่เป็นครูที่ปรึกษาก็ไม่ให้พูดกับเด็ก ไม่ให้สื่อสารกับเด็กและไม่ให้สอน
ครับแม่วันนี้มา
นอกจากนี้นะคะทางด้านของนายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเนี่ยก็ได้บอกว่าคือเขาตั้งใจออกมาแบบนี้ต้องการแสดงพลังไม่ต้องการผู้อำนวยการที่ชื่อนายประทีปชัยเมืองมาทำหน้าที่อีกเหตุผลก็คือ 1. ใช้อำนาจเกินขอบเขตแล้วก็ดูหมิ่นใช้คำพูดไม่เหมาะสม 2. นะเรื่องของค่าเทอมต่างๆเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยการชำระเครื่องแต่งกายอุปกรณ์การเรียนที่ทางผอ.มีที่ต้องจ่ายให้กับนักเรียนตามทั้งเทอม1เทอม2ต้องจ่ายแต่เทอม2เนี่ยกลับไม่จ่ายยึดเอาไว้และก็ขณะเดียวกันเนี่ยใช้ดุลพินิจไม่เหมาะสมกับครูที่เป็นครูผู้จ้างขณะเดียวกันก็มีหลักฐานทั้งคลิปเสียงที่ใช้อารมณ์วิดีโอภาพถ่ายในการประชุมที่เด็กๆเอาไปลงในโซเชียลแบบนี้ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะทางด้านของตัวเองเนี่ยก็จะมีการยื่นหนังสือขอให้ย้ายผู้อำนวยการโรงเรียนทันทีก็จะมีการยื่นให้กับเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็จะเดินทางไปยื่นกับผู้อำนวยการสำนักการศึกษากรุงเทพมหานครเขต2ซึ่งเป็นผู้บัญชาของโรงเรียนในเขตนี้อยากที่จะให้มีอำนาจในการพิจารณาเรื่องนี้ต่อไปด้วยค่ะนี่คือการที่ออกมารวมตัวกันแล้วบอกว่าครูผอ.เนี่ย
ค่ะ
ทำตัวไม่เหมาะสมค่ะ
ค่ะเอาละค่ะอันนี้เป็นเรื่องโรงเรียนหนึ่ง